ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ตอนนี้
สวัสดีครับ
ตี ตีห้าครับ นี่ครับโปรจิมครับ
ครับสวัสดีครับ
โปรมือเหม็นครับ อันนี้โปรออฟครับ
สวัสดีครับ
เอาจากตัวมานี่
เอา หกตัวครับ
หกตัว อ่ะโปรฟ้าเอาจากตัว
เอาแต่สิบพอแล้วครับวันนี้
สิบตัวมันบ่โอ้โห ครับผม เอามาเบิ่งกันครับ ช่วงนี้ตีห้าครับ อ่ะถึงทั้งสิบไปบนแฮกเอากี่ตัว
สองตัวพอแล้ว
เอ้ยสองตัวใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับช่วงเย็นครับผม เอาละครับ นี่ครับ สมาชิกของเราครับ จะเดินเข้าบ่อครับ โอ้โห เป็นไงนะมั่นใจแค่ไหน มัน
ใจครับ
มั่นใจเหรอ
ใจเลยครับ
โอ้โห ครับ นี่ครับ ต้องเดินข้ามคลองครับนะ นี่ครับ ไหนขอยิ ออฟดูเยอะดิ ไปเดี๋ยวไปก่อน เอาเลยเอาเลย อ่ะ เอาเลยนะ
สิริพร น้อยวิมล เบอร์ แปดร้อยสี่สิบสอง บี ซี เอ เก้า
ฮัลโหล ฮัลโหล
ดูหน่อย
Yes. เฮ้ยโปรแน็กโดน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 เดี๋ยวอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาละครับ โปรแน็กโดนครับ โปรแน็กโดน นี่ครับ เฮ้ย เอาละครับ โอ้โห ปลาอะไร
ปลากระพงครับ
อุ้ยไซส์สวย
โอ้งัดปวดแขนมากอะ
ไอ้แม่เปิดแขนมาก ไซส์ใหญ่เหรอ ตึ๊บ ก่อเลย
แตงโมแตงโมแตงโม ก็มันอยู่นะ
อุ้ยพี่ออฟโดน อือ
เฮ้ย
เฮ้ย กิด นี่อยู่ฝั่งนี้ อุ้ยโอ้โหกิด ตัวเบิ่มเลยอ่ะ โอ้ย เราใหญ่อ่ะ
กระโดดเหรอ
อืม นี่นี่นี่อยู่ในกล้องเห็น อยู่ในกล้องเห็นพอดีเลย
ปลาอยู่ร่องนี้
น่าจะมีกิดสองมีขึ้นอ่ะ มีสองขึ้น
ปลาอยู่ร่องนี้
ทำไมสายมันสักๆอย่างนี้วะ ทำไมสายมันสักๆอย่างนี้ครับ ทำไมสายมันสักๆ
อืม เออพี่ออฟโดนเนี่ยเหรอ พี่ออฟโดนอีกแล้ว
ปลาอยู่ร่องนี้
โอ้โห กระพงบินเลยครับ
พ่อ
ฮะ เฮ้ยโอเน็ก อุ้ย โดนเลยเหรอ โดนเลย โดนเลย เกิน อะไรจะ อะไรจะหมานขนาดนั้น เอาหลุด <laughs> ปะอุ้ย ปะอุ้ย
อุ้ย
เต้ย เต้ย นอนหลับฝันดีแล้ว
ฟื้นแล้ว
ฟ้า
ฟื้นแล้ว
ดีใจแล้วดีใจแล้ว
ฟื้นแล้ว
อารมณ์ดีแล้ว
อุ้ย
พอยังลูก
ฮะ
พอยัง
อยากตกอีกนิดนึง
มา
แป๊บนึงครับจาน ขอตกก่อนครับ ลักกี้ผมซื้อต่อเดี๋ยวผมผ่อน
พอแล้วอ๊อฟอ๊อฟพอแล้วลูก
ไปกลับก็
เอาอีกไม้หนึ่งลูกอีกไม้หนึ่ง ลูก เอาลูกมาพอละ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
มาถึงบ้านเรียบร้อยครับเป็นไงครับวันนี้สุดยอดกี่แต้มครับ
ยอดครับยอดครับ ห้าแต้มครับ
โอ้โหห้าแต้มวันนี้กี่แต้มครับ
แปดครับเกือบประสบความสำเร็จครับ
แปดครับโอ้โหนี่ครับ วันนี้กี่แต้มครับ
แต้มหนึ่งครับ
สามแต้มครับ
สามแต้มครับ